โยนความผิดของตัวเองเนี่ยให้กับโนบิตะรับผิดชอบแทนเธอหน่อยครับไม่รู้ว่าโนบิตะจะทำทำไมนอนดีกว่าครับแต่ว่าในใจจริงด่าเละเทะเลยครับสวัสดีครับพบกับรายการเด็กแคนครับบอกเลยว่าหายไปนานเหลือเกินครับเพราะว่าป่วยนั่นเองครับรอบที่แล้วนั้นทำคลิปเกี่ยวกับเด็กขี้สุงี้ไปโอ้โหกระแสตอบรับค่อนข้างดีพอสมควรเลยครับแล้วรอบนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงผู้หญิงคนนี้ครับก็คือมินาโมโตะชิซุกะว่าเขานั้นทำตัวเร็วยังไงเฮ้ยพี่ชิซุกะนั้นทำตัวเร็วได้ด้วยเหรอพี่ก็เธอเป็นคนที่แสนดีนี่แล้วเธอจะเลวได้ยังไงแต่ว่าที่จริงเธอนั้นอาจจะเป็นคนเลวก็ได้ครับถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์จากการ์ตูนนะครับอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าชิซุกะนั้นเป็นนางเอกในซีรีส์โดเรมอนที่มีความสดใสน่ารักความเมตตากรุณาแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วชิซุกะก็คือสกอยคนหนึ่งนั่นเองครับชิซุกะมักจะทำตัวแอ๊บแบ๊วน่ารักยั่วแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วเป็นเด็กใจแตกไฟแรงสูงครับและนี่คือ 21 เหตุผลที่ชิซุกะเป็นคนเลวนั่นเองครับเหตุผลที่1ครับเธอมักจะหาเรื่องแล้วโยนเหตุผลมาให้กับโนบิตะรับแทนเสมอเลยครับแน่นอนว่าข้อนี้นั้นก็เคยมีเหตุการณ์หนึ่งครับที่ชิซุกะนั้นทะเลาะกับไจแอนท์ครับแล้วก็โยนความผิดของตัวเองเนี่ยให้กับโนบิตะรับผิดชอบแทนเธอหน่อยครับว่าง่ายคือหาพวกนั่นเองล่ะครับเหตุผลข้อที่2ครับเธอชอบไปหาโนบิตะถึงที่บ้านอยู่บ่อยๆครับแน่นอนว่าชิซุกะพอมีเรื่องเดือดร้อนเนี่ยก็ไปหาโนบิตะเพื่อให้โนบิตะนั้นไปบอกโดเรมอนให้โดเรมอนช่วยชิซุกะหน่อยแหละครับอันนี้คือเรื่องจริงครับเหตุผลข้อที่3ครับเธอชอบอาบน้ำตลอดเวลาเหมือนจะรอให้โนบิตะใช้ประตูไปที่ไหนก็ได้เปิดมาดูซึ่งเธอก็น่าจะโกรธโนบิตะมากกว่านี้ครับแต่ว่าแป๊บๆเดี๋ยวก็ลืมครับอันนี้น่าจะเรื่องจริงครับเพราะว่าที่ผ่านมาตลอดในซีรีส์โดเรมอนนั้นโนบิตะเข้าห้องน้ำชิซุกะบ่อยมากแล้วก็งงเหมือนกันว่าเธอนั้นไม่ล็อกประตูหรือว่าไม่ปิดประตูหน้าต่างหรือยังไงโนบิตะเปิดมาง่ายมากเลยแล้วชิซุกะทั้งที่รู้ว่าโนบิตะชอบใช้ประตูที่ไหนก็ได้เปิดมาหาเธอนะแต่ว่าเธอก็ไม่มีอะไรมากมายก็ไม่โกรธอะไรมากมายก็คือว่าเป็นเพื่อนกันนะครับของแค่นี้ก็ให้ดูหน่อยก็ได้นะ <laughs> เหตุผลข้อที่4ครับเธอมักจะชอบปั่นหัวผู้ชายอย่างเช่นโนบิตะกับเด็กคิสุงิครับแน่นอนว่าชิซุกะก็น่าจะรู้นะครับว่าโนบิตะนั้นชอบเธอมากแต่ว่าเธอก็ยังไปหาเด็กคิสุงิครับก็แน่นอนครับว่าเด็กคิสุงินั้นเป็นเด็กฉลาดเกินครับก็เลยจะไปลอกการบ้านอะไรแบบนี้แต่ว่าเธอนั้นก็เห็นนะครับว่าโนบิตะไม่ชอบอะไรแบบนี้แต่ว่าเธอก็ทำนะครับ <laughs> คือชอบปั่นหัวผู้ชายว่าง่ายคืออยากจะให้โนบิตะสนใจเขามากกว่านี้อะไรแบบนี้หรือเปล่านะให้ก็ว่ากันไปนะครับเหตุผลข้อที่5ครับเวลาโนบิตะโดนซึโนะกีดกันไม่ให้ไปเที่ยวเธอมักจะไม่ช่วยเลยอันนี้คือมันแล้วแต่บางเคสครับเพราะว่ามันจะมีบางเคสที่โนบิตะโดนซึโนะกีดกันไม่ให้ไปด้วยเธอก็มักจะเอ้ยงั้นโนบิตะไม่ไปงั้นฉันไม่ไปแล้วกันแต่ว่าพอโนบิตะบอกว่าเฮ้ยเธอไปเลยชิซุกะไปเลยครับรีบไปทันทีเลยโอ้โหเด็กก็คือเด็กนะครับก็คืออยากไปเที่ยวกับเพื่อนๆว่าง่ายคือโนบิตะก็แค่แคร์ความรู้สึกเล็กๆน้อยๆครับแต่ว่าเกิดโนบิตะอนุญาตเธอก็จะไปกับพวกซึเนโอะนั่นเองแหละครับ เหตุผลข้อที่6ครับเธอชอบใส่กระโปรงสั้นๆกระโปรงบานๆพอลมพัดทีก็เห็นกางเกงในน่าจะล่อพวกถ้ำมองครับอันนี้น่าจะเรื่องจริงครับเพราะว่ามันจะมีอยู่ตอนหนึ่งครับเป็นไวรัสแฟชั่นอะไรบางอย่างครับที่ โนบิตะกับโดเรมอนนั้นแพร่กระจายเชื้อนี้ให้ทุกคนที่เป็นผู้หญิงนั้นใส่กระโปรงสั้นๆครับก็แน่นอนชิซุกะเธอก็ใส่สั้นหน้าดูเลยพอลมพัดทีแหมโนบิตะกับโดเรมอนตาลุกวาวกันเลยทีเดียวครับแน่นอนว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ในซีรีส์โดเรมอนนั้นใส่กระโปรงทุกคนครับแต่ว่าชิซุกะนั้นน่าจะเป็น ที่สนใจสำหรับผู้ชายเด็กผู้ชายส่วนใหญ่ครับพอลมพัดกระโปรงเปิดทีผู้ชายมองกันตรึมตรึมตรึมเลยครับ เหตุผลข้อที่7ครับไม่ชอบเล่นกับผู้หญิงชอบอยู่ท่ามกลางผู้ชาย4หญิง1ครับแน่นอนว่าซีรีส์โดเรมอนนั้นส่วนใหญ่ก็จะมีแค่โนบิตะโดเรมอน ไจแอนท์ซิโนะและชิซุกะเป็นคนสุดท้ายครับซึ่งเธอนั้นเป็นหญิงเพียงหนึ่งเดียวขนาดโดเรมอนยังเป็นผู้ชายเลยนะครับมากสุดก็อาจจะมีโดเรมี่มาแซมบ้างแต่ว่านานๆทีจะเจอครับก็นี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งครับเพราะว่า โดเรมอนนั้นมีของวิเศษเธอจึงสนุกทุกครั้งในเวลาเล่นนั่นเองครับก็เลยไม่จำเป็นต้องมาเล่นกับผู้หญิงหรือเปล่าเล่นผู้หญิงโดดหนังยางแบบนี้เล่นพ่อแม่ลูกอะไรแบบนี้เธอคงจะน่าเบื่อรำคาญครับไปเล่นกับพวกพี่ม่อนดีกว่านะครับเหตุผลข้อที่8ครับทำเป็นสงสารโนบิตะแต่ว่าในใจสมเพชเวทนาอยู่ลึกๆครับ ข้อนี้นะครับน่าจะเป็นนิสัยส่วนลึกของชิซุกะครับที่บอกว่าเฮ้ย โนบิตะมันทำตัวแบบนี้เนี่ยไม่น่าให้อภัยตรงไหนเลยแต่ว่าเธอก็ทำตัวแหมโนบิตะทำงี้ไม่ดีเลยนะแต่ว่าในใจจริงด่าเละเทะเลยครับอันนี้น่าจะเป็นเหตุผลส่วนตัวข้างในลึกๆของชิซุกะนะครับว่าง่ายคือเป็นด้านมืดของชิซุกะนั่นเองแหละครับเหตุผลข้อที่9ครับชอบให้ความหวังโนบิตะอยู่ตลอดหลายต่อหลายครั้งทำให้โนบิตะคิดไปไกลและทำให้โนบิตะเสียน้ำตาอยู่หลายต่อหลายครั้งครับแน่นอนว่าข้อนี้นะครับก็คือชิซุกะชอบหลอกล่อให้โนบิตะว่าเนี่ยถ้าเกิดเธอเรียนเก่งนะฉันจะตามใจเธอนะฉันจะไปเที่ยวกับเธอนะซึ่งโนบิตะพอเรียนเก่งขึ้นมานิดหน่อยเธอก็ เฉยๆครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาเลยนะครับก็คือให้ความหวังโนบิตะอยู่บ่อยๆแหละแต่ว่าโนบิตะพอทำได้ปุ๊บก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่รู้ว่าโนบิตะจะทำทำไมนอนดีกว่าครับเหตุผลข้อที่10ครับชอบแอบหนีไปเที่ยวกับผู้ชายอยู่บ่อยๆถ้ามีผับอยู่แถวนั้นเธอคงเข้าไปแล้วสังเกตได้จาก The Movie ทุกเรื่องครับแน่นอนว่าใน The Movie เนี่ยทุกคนรักการผจญภัยรวมถึงชิซุกะด้วยแต่ว่าเพื่อนๆในห้องแต่ละคนนั้นไม่ชอบการผจญภัยครับไม่ชอบการบู๊ล้างผลาญอะไรแบบนี้เธอก็เลยไปอยู่กับพวกโนบิตะครับชอบไปเที่ยวสนุกสนานนะครับตามภาษาเด็กผู้หญิงบางคนนะครับที่ชอบเที่ยวอย่างชิซุกะที่ชอบเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ก็น่าจะเข้ากับสไตล์ของเธอครับก็คือชอบอยู่กับผู้ชายนั่นเองแหละครับเหตุผลข้อที่11ครับเธอมักจะทำหน้าไหว้หลังหลอกชมว่าจะร้องเพลงเพราะทางที่ในใจรังเกียจเสียงแจ้นชิบหายอันนี้น่าจะเป็นทุกคนบนโลกเลยครับที่เห็นเสียงแจ้นนั้นโอ้โหเสียงเหมือนควายออกลูกเลยไม่รับไม่ได้จริงแต่ว่าเธอก็ชมว่าเอ้ยแจนร้องเพลงเพราะนะอย่าเรียกว่าเธอชมครับทุกคนชมหมดเลยครับให้เรื่องมันจบๆกันไปแต่ว่าถ้าเกิดมันร้องต่ออีกเนี่ยโอ้โหก็นินทาในใจตลอดแหละครับ <laughs> น่าจะเป็นทุกคนนะครับข้อนี้นะเหตุผลข้อที่12ครับทารุณกรรมสัตว์เลี้ยงนกในกรงเล็กอันนิดเดียวข้อนี้นี่น่าจะเรื่องจริงครับเพราะว่าชิซุกะนกตัวเบ้อเร่อเลยแต่ว่ากรงชิซุกะมันเล็กนิดเดียวแบบนี้ <laughs> ใครเลี้ยงก็อึดอัดครับเอาจริงๆนะอึดอัดมากๆเลยนะครับเหตุผลข้อ13ครับหลงตัวเองคิดว่าตัวเองสวยแอ๊บแบ๊วชอบทำตัวเป็นนางเอกแน่นอนว่าใน The Movie ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีนางเอกทั่วๆไปแต่ว่าชิซุกะนั้นก็คือหลงตัวเองครับคิดว่าตัวเองสวยพอโนบิตะไม่สนใจนั้นก็ทำตัวเป็นเชิดเชิดงอนมันจะมีอยู่หลายตอนครับที่ชิซุกะไม่พอใจที่โนบิตะสนใจคนอื่นมากกว่านะครับเพราะว่าตัวเองนั้นเป็นนางเอกอะไรแบบนี้แต่งตัวยังไงทุกคนก็ต้องชื่นชมยินดีอย่างแน่นอนนะครับว่าง่ายคือหลงตัวเองนั่นเองครับเหตุผลข้อที่14ครับไม่เล่นกับใจโกะน้องสาวของเจนเหตุผลก็เพราะว่าใจโกะขี้เหร่เกินไปแน่นอนว่าเมื่อก่อนชิซุกะก็เล่นกับใจโกะนะครับแต่ว่าหลังๆนี่คงจะเล่นกันไม่ได้ครับเพราะว่าอายุอานามห่างเกินไปหรือว่าเหตุผลข้อนี้อาจจะเป็นเรื่องจริงครับเพราะว่าหน้าตาใจโกะไม่สวยหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเธอเล่นเนี่ยเธออาจจะหมองหรือเปล่า นะครับก็เลยไม่อยากจะเล่นน่ะซึ่งใจโกะก็ไม่ได้อยากจะเล่นกับชิซุกะนะครับคือถ้าเกิดว่าพูดถึงเนี่ยอยากจะเล่นกับโนบิตะมากกว่าครับดูจากหลายตอนที่ผ่านมาว่าแล้วทำไมใจโกะถึงเป็นว่าที่เจ้าสาวของโนบิตะในอนาคตหลายต่อหลายยุคนะครับเพราะว่าใจโกะนั้นอาจจะชอบโนบิตะอยู่ลึกๆก็ได้เหตุผลข้อที่15ครับชิซุกะตอนโตแก่แล้วไม่มีใครเอาเพื่อนทิ้งจึงมาแต่งงานกับโนบิตะนั่นเองครับแน่นอนว่าชิซุกะนั้นตอนโตนั้นก็น่าจะเรื่องจริงครับเพราะว่า เพื่อนๆเธอนั้นไม่ว่าจะเป็นไจแอนซึเนโอะโนบิตะเดคิซุงินั้นก็น่าจะมีแฟนกันหมดแล้วครับมีแค่โนบิตะกับชิซุกะเท่านั้นที่ไม่มีใครเอาครับเขาเรียกว่าน่าจะเล่นตัวกันมานานไอชิซุกะน่าจะเล่นตัวครับแต่ว่าโนบิตะนั้นไม่มีใครเอาก็เลยเอาโนบิตะนั่นแหละครับอย่างน้อยโนบิตะก็มีความซื่อสัตย์ดีครับเหตุผลข้อที่ 16 ครับชอบรบกวนชาวบ้านเล่นไวโอลินแบบไม่เกรงใจหูของชาวโลกคุณแม่ชิซุกะจึงให้เธอเล่นเปียโนแต่เธอก็อยากจะเล่นไวโอลินและชอบเล่นให้ฟังทุกครั้งจนทุกคนรำคาญเสียงไวโอลินของเธอมากเลยครับแน่นอนว่าแม่ของชิซุกะนั้นเธอเก่งไวโอลินเป็นอย่างมากเลยครับแต่ว่าพอมารุ่นลูกเนี่ยเล่นไวโอลินได้ห่วยแตกมากและคิดว่าตัวเองเล่นดีนะครับก็ยังเล่นต่อไปเล่นจนแบบไม่มีใครฟังนะครับซึ่งอันนี้น่าจะเป็นข้อเสียของเธอครับที่เธอนั้นไม่รู้ว่าตัวเองเล่นห่วยครับแม่ของเธอจึงจับเธอไปเล่นเปียโนครับเพราะว่าเธอนั้นยังพอเล่นเปียโนได้เล่นเปียโนเก่งอย่างน้อยก็ยังดีกว่าเล่นไวโอลินครับแต่ว่าเธอก็อยากจะเล่นไวโอลินทำให้คนอื่นรำคาญอยู่ได้ครับเหตุผลข้อนี้น่าจะเรื่องจริงครับเหตุผลข้อที่ 7 ครับอ่อนต่อโลกเพราะว่ามาจาก ชอบทำตัวไร้เดียงสาไร้แก่นสารซึ่งแน่นอนว่าเด็กผู้หญิงนั้นจะชอบทำตัวไร้เดียงสานะครับแต่ว่าด้วยความที่ชิซุกะนั้นผ่านโลกมามากมายเหลือเกินนะครับไม่รู้ว่าจะไร้เดียงสาดีหรือเปล่าเพราะว่า The Movie เธอก็เจอกับประสบการณ์มากมายแต่ว่าเธอก็ไร้เดียงสาทุก The Movie เลยโอ้อย่างนั้นโอ้เป็นอย่างนี้จริงๆเหรอเนี่ยโอ้ไม่น่าเชื่อเลยแต่ว่ามันคือชีวิตจริงครับข้อนี้น่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับเหตุผลข้อที่ 18 ครับเห็นแก่ตัวไม่ยอมสอนการบ้านเพื่อนจึงทำให้ชิซุกะได้คะแนนดีคนเดียวครับแน่นอนว่าเหตุผลนี้เนี่ยน่าจะกึ่งๆเรื่องจริงครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยพอชิซุกะสอนการบ้านโนบิตะเนี่ยโนบิตะบอกว่าขอลอกได้ไหมเสียเวลาเลยไปเล่นกันดีกว่าแต่ว่าชิซุกะไม่ให้ลอกไงเพราะว่าเธอต้องทำการบ้านด้วยตัวเองแต่ว่าชิซุกะกลับไปลอกการบ้านเดคิซุงิครับ <laughs> อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นกึ่งเรื่องจริงครับเขาอาจจะให้เด็กคิซุงิสอนการบ้านก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ให้พวกโนบิตะกับแจนซิโนะลอกนะครับก็คือว่าไอ้พวกกากๆเนี่ยก็ได้ติดศูนย์ติดลอกันไปนะครับไม่ให้ลอกเหตุผลข้อที่ 19 ครับชอบทำลายธรรมชาติไปเล่นในป่าชอบจับแมลงเด็ดดอกไม้อันนี้น่าจะเรื่องจริงครับเพราะว่าสาวๆก็ต้องคู่กับดอกไม้อยู่แล้วไม่ว่าจะเอาดอกไม้เด็ดมาใส่ทัดดอกไม้อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จับแมลงเล่นอะไรแบบนี้ทั้งที่แมลงไม่ได้อยากให้เล่นเลยครับก็คือว่าแมลงกำลังหาเกสรดอกไม้ก็ไปจับดึงเล่นอะไรแบบนี้ก็นี่คือนิสัยชอบทำลายธรรมชาติของชิซุกะเลยก็ว่าได้ครับเหตุผลข้อที่ 20 ครับชอบเล่นละครเรียกร้องความสนใจจากผู้ชายโดยการเป็นลมบ้างไม่สบายบ้างซุ่มซ่ามบ้างซึ่งอันนี้เรื่องจริงครับเพราะว่าจะมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ชิซุกะนั้นเหมือนจะปวดท้องนะครับแต่ว่าที่จริงแล้วเธอไม่ได้ปวดท้องครับแม่เธอแสดงเก่งมากเพราะว่า มีแมวหลงมาที่บ้านไม่รู้ว่าจะให้ใครเลี้ยงดีโนบิตะเอาไปเลี้ยงแล้วกันแหมเธอแสดงเก่งเหลือเกินครับนี่โนบิตะก็ไม่รู้เรื่องมารยาของเธอเลยนะครับเพราะว่าเธอนั้นแสดงละครเก่งนั่นเองครับเหตุผลข้อที่21ครับอยู่บ้านไปวันๆไม่ค่อยทำอะไรนั่งนั่งกินกินนอนนอนและเล่นไวโอลินไม่ไปหางานพิเศษทำบ้างเสริมสวยอยู่ในกระจกไปวันๆครับแน่นอนว่าอันนี้คือเรื่องจริงครับเพราะว่าน้อยครั้งนะครับที่จะเห็นชิซุกะไปทำงานพิเศษข้างนอกครับซึ่งโนบิตะก็มีบ้างครับแต่ว่าชิซุกะไม่มีเลยครับคือแกก็เสริมสวยอยู่ในบ้านนั่งนั่งกินกินนอนนอนบางทีก็ใส่ชุดบางๆนอนกินไอติมเลยครับแหมบางทีก็ไม่สมกับเป็นเด็กผู้หญิงเลยนะครับสำหรับชิซุกะนะครับอ่ะนี่คือเหตุผลหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า 21 เหตุผลนี้นะครับน่าจะเป็นการรวบรวมข้อมูลมานะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดเอาวะพี่โอ้โหพี่ไปใส่ร้ายนางเอกของเรื่องได้ยังไงเนี่ยแต่ว่าเอาจริงบางข้อก็เป็นเรื่องจริงนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนนั้นเห็นว่าเฮ้ยชิซุกะเป็นคนแบบนี้ได้ยังไงวะเนี่ยอย่าลืมเม้นมาใต้คลิปได้เช่นเคยครับและตอนนี้นะครับเริ่มมีการเปิดหน้ากันให้เห็นอยู่บ่อยๆแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และช่วยกันดูเรื่อยๆด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคนดูเยอะๆเนี่ยเราก็จะทำต่อเรื่อยๆครับที่หายไปไม่มีอะไรครับไม่ค่อยสบายแค่นั้นยังเป็นหวัดอยู่เลยแต่ว่าก็อยากจะทำคลิปให้กับทุกๆคนฟังเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้มีแฟนเพจและมี TikTok ด้วยนะครับอย่าลืมตามไปกดไลค์กันเยอะๆกันนะครับ